กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาวันนี้อยู่กับเกมฟาโรห์ผมใครที่ขอกันเข้ามาผมก็จัดให้ตามคำขอแล้วนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ จัดไปสวยงามวันนี้มีงบมาประมาณ 30,000 กว่าบาทผมเราต้องจัดไป bet โอโอกันสักเล็กน้อยผม250 บาทเลยเหรอ250 ก็ได้ผมจัดไปสัก30 หมุนจ้า ยาวกันไปต่อเว้ย ขอหนักๆขอเน้นๆเว้ยมาสิครับจังหวะนี้ ไอ้ว่าจังไหนออกมา ไหลกันไปสักเล็กน้อย ไอ้ว่าจังไหน จังหวะนี้เกินไปหรือเปล่า เอ้ย มันไหลกันช้าเกินนะมา ขออนุญาตเปิดเทอร์โบเลยแล้วกันนะผมสวยๆงามๆหนักๆเน้นๆครับท่านจังหวะนี้ไหลกันไปต่อขออีกเล็กน้อย มีมาต่อไหมเราจะไหลอีกนิดนึงมีมาเลย มาสิครับจังหวะนี้รู้เรื่องกับเบื้องแตกครับท่านจัดไป จัดไปอย่าให้เสียจังหวะนี้รู้เรื่องครับท่านไม่เข้าแล้วยังไงอ่ะ เอ้ย เกินไปจังหวะนี้หมดไปเกือบ10,000ว่ะ ไปกันต่อผมจังหวะนี้ bet ละ300กันไปอีกเว้ย ไม่เคยกลัวหรอกว่ะ ก็มาสิหูคู ใครที่อยากจะให้ผมเล่นเกมไหนนะผมก็สามารถขอเกมมันเข้ามาได้เลยนะครับ ไปกันต่อเราไปกันต่อมาดิครับจังหวะนี้รู้เรื่องหรือเปล่าขอหน่อยสิยังไงกันต่อ มาหน่อยยังไงครับผมมา สวยๆงามๆเว้ยจังหวะนี้คูณ12กันไปสิครับถือว่าได้ถือว่าโดนนะผมมาจะอะไรกันต่อมาสิครับ ยังไงจังหวะนี้ฟาโรจ๋า อีกแค่ตัวเดียว อีกแค่ตัวเดียวครับผมจัดไปสิครับจังหวะนี้มาแล้วจ้าสวยๆงามๆกันไปสิครับ15หมุนเว้ย ว่าจะได้ระครับผม เอาหน่อยเอาหน่อยจังหวะนี้หนักๆเน้นๆกันสักเล็กน้อยคูณ3กันไปอีกครับผม เอาเรื่องเอาเรื่องจังหวะนี้มีไหม ไม่มีอีกแล้วอ๋อเคด้วยสวยงามพระราม8แล้วผมมา แล้วไอ้ว่าจะได้ต่อผมจังหวะนี้วายไรกันเป็นหนักๆเน้นๆแล้วก็จังหวะนี้มีคิวครับผมคูณ6แล้วว่ะจังหวะนี้คูณ6คูณ9ว่ะ มาสิครับจังหวะนี้รู้เรื่องกาเบื้องแตกครับท่าน กว่าจะมาผมจังหวะนี้ขอทุนคืนก่อนแล้วกันครับท่าน พอดีเลยครับผมมาที่เหลือกำไรครับผม ไปกันต่อไปกันต่อจังหวะนี้ก้าวไหลกันไปต่อผมคูณ12ยังไงละจ๊ะ นะ ถือว่ายังได้ยังดียังโดนอยู่เว้ยเฮ้ย ไหลกันไปต่ออีกนิดนึงมีมาต่อไหมล่ะ ไอ้ว่าจะได้ต่อจังหวะนี้ไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าอ่ะเอาหน่อยสิครับท่านจ๋า จังหวะนี้สวยๆงามๆสวยๆงามๆกันสักเล็กน้อยหน่อยดิครับ ใครที่อยากจะให้ผมเล่นเกมไหนผมก็สามารถขอนเข้ามาได้เลยครับผมหรือจะคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันก็ว่ากันไปผมมา จังหวะนี้คูณ8กันไปถือว่าได้ถือว่าโดนแล้วก็ไหลกันไปอีกนิดนึงมีมาต่อไหมผม10แล้วก็ไหลกันไปต่อเว้ย ยังไงกันต่อครับท่าน จังหวะนี้สวยๆงามๆคูณกันไปอีก21ครับท่านมา จังหวะนี้กำไรล้วนๆครับท่าน 36,000 เยดเคเอาวะ เอาวะ เอาแล้วอ่ะจ้าสวยๆงามๆกันไปสิครับกว่าจะเข้าได้อย่างนี้นะ บอกเลยอย่างนี้ก็พาโรเจกยายนงแน่นอนครับท่านมาสิครับหนักๆเน้นๆอีก 7,600 ครับผม รู้เรื่องรู้เรื่อง ไปกันต่ออีก2หมุนสุดท้ายเว้ยก่อนจะจากลากันไปครับทุกท่าน มาหน่อยสิ แล้วก็ไม่เข้าไม่เป็นไรจ้าจังหวะนี้ถือว่าสวยงามพระราม 9แล้วผม 58,000นะผม สำหรับใครนะผมที่อยากจะให้ผมเล่นเกมไหนนะผมก็สามารถขอเกมกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะจังหวะนี้ไหลกันไม่ต้องขอเรื่อยๆขอเรียงเรียงว่ะ มาอีกหน่อยนึง มาสิครับจังหวะนี้จบกันไปเลยครับผมมา สำหรับใครนะผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า